ท่านผู้ชมและผู้ติดตามไม้ผลิตอ้อยนะคะ วันก่อนนี้คะตู้ก๋วยตู้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่นำเสนอลูกค้าเนี่ยคือมันมีแต่โครงค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ มีแต่โครงนะคะ ลูกค้าก็ request มาบอกว่าหรือมากจะโทรศัพท์มาถามว่าทำไมถึงไม่ใส่กระจกนะคะ ตอนนี้ก็คือ พัฒนาการส่งมาแล้วว่า ส่งยังไงจะไม่ให้แตกนะคะ ก็เลยมาตอนนี้มาใส่กระจกแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ใส่กระจกแล้วนะคะ ค่ะ กระจกตรงนี้ก็เลื่อนปิดเปิดได้นะคะเนี่ย กระจกอันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้วางของค่ะ อันนี้วางของนะคะ อันนี้วางของค่ะ จะมีกระจกสามารถเลื่อนปิดเปิดได้นะคะ เลื่อนปิดเปิดได้นะคะ และอันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าของตัวตู้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ จะออกแนววินเทจนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใน Lazada นะคะ ราคานี้รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ ยังไงก็ติดตามไม้ผลิตอ้อยต่อนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุน ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ